สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะฮะผมอยู่กับรถ aion Y Plus นะครับเข้ามาอัปเกรดครับฝาท้ายไฟฟ้ากับทางร้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะรถไฟฟ้านะครับจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าได้อย่างไร สามารถเพิ่มได้นะครับที่ร้าน JSPRO ใช้นะฮะก็ฝั่งเปิดจากตัวฝาท้ายเดิมได้เลยแบบนี้นะฮะฝาท้ายฟ้าจะค่อยๆเปิดขึ้นไป แล้วก็จะมีเบ้าสวิตช์ครับตรงรุ่นแบบนี้เลย สามารถสั่งปิดได้นะครับระบบนะฮะเป็นระบบกรอนดูดหรือ soft close นะฮะก็จะปิดลงไปนิ่มๆ กิ๊บๆแบบนี้ครับ แล้วก็ดูดเข้าเดี๋ยวเรากดเปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งครับ นี่ และแน่นอนครับ สามารถสั่งได้จากรีโมทเดิม รีโมทเดิมของรถเนี่ยใช้รีโมทเดิมๆได้เลยนะฮะ โดยการกดแช่ลงไปที่ปุ่มรูปเปิดฝาท้ายแบบนี้นะครับ ก็จะค่อยๆปิดลงไป สามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดเช่นกันครับ กับตัวรีโมทนะฮะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดและเตะปิด นี่ผมเตะเปิดให้ดูนะฮะ และเดี๋ยวผมจะเตะปิดให้ดูนะครับ นี่เตะปิดลงไป สะดวกสบายใช้งานง่ายนะฮะ นี่แบบนี้นะเราเตะเปิดกันอีกหนึ่งครั้ง พร้อมกับ test ระบบกันหนีบนะครับ ขาดไม่ได้นะฮะกับระบบกันหนีบ มีระบบกันหนีบด้วย safety ปลอดภัยครับ นี่ แบบนี้นะฮะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ สวิตช์นะฮะฝั่งปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับนี่นะครับ สามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนี่ผมสั่งปิดแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมสั่งเปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งครับ นี่ และหากใครนะฮะที่ใช้รถ aion Y Plus นะครับ อยากได้ฝาท้ายไฟฟ้างานติดดีๆ เนียบๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยครับที่ร้าน JSPRO ฮะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ